เรียนคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ ครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2568 ผู้รับการประเมิน นางสาวจุลีบัวศรี ตำแหน่ง นักวิชาการเงินและบัญชี ปฏิบัติงานด้านการเงิน บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ปฏิบัติงานรับจ่ายเงินงบประมาณ และเงินรายได้สถานศึกษา ตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง โดยปฏิบัติด้วยความรอบคอบ สุจริต และโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผน ปฏิทินปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาข้อมูล กฎหมาย ระเบียบ คู่มือการเงินและพัสดุ และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงานการเงินและบัญชี โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีเนื้อหาถูกต้อง ครบถ้วน ง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติงานการเงินได้ ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ตรวจสอบหลักฐานที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน การเงินและบัญชีให้ถูกต้องตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการบันทึกข้อมูลทางการเงินและบัญชีในโปรแกรมบริหารจัดการงบประมาณ หรือโปรแกรมตัดยอดงบประมาณออนไลน์ จัดทำสมุดทะเบียนคุมที่เกี่ยวข้อง รายงานทางการเงินและบัญชีตามที่ระเบียบกำหนด มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรหน่วยงาน โดยการให้ความรู้ ระเบียบการเบิกจ่าย ขั้นตอนการเบิกจ่าย ผ่านระบบสารสนเทศได้แก่ LINE Google Drive เป็นต้น ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การเข้าร่วมประชุมตามภารกิจงาน ประชุมประจำเดือนผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ร่วมประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran และดำเนินการโครงการกิจกรรม ตามหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้ง ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามคำสั่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran ได้แก่ การธุรการ ทำหน้าที่รับส่งหนังสือราชการ รวมถึงไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ออฟฟิศ ร่างโต้ตอบหนังสือราชการทั่วไป งานเลขานุการของผู้บริหาร และงานอำนวยการจัดประชุม ติดตามผลการดำเนินงานตามมติที่ประชุม ประสานงานรัฐพิธี ราชพิธี วันสำคัญต่างๆ งานจัดซื้อจัดจ้าง จัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช
2560 และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ไม่เกิน 5,000 บาท และเกินวงเงิน 5,000 บาท โดยจัดทำในระบบ EGP กรณีจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง จัดทำใบรับเบิกวัสดุ จ่ายวัสดุตามรายการในใบเบิกวัสดุ เพื่อใช้เป็นเอกสารอ้างอิงในการทำบัญชีวัสดุ รายงานสรุปผลการจัดกิจกรรม จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะจัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ทำปฏิทินการรายงานข้อมูล รายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนทุกเดือน จัดทำเป็นรูปเล่ม VTR ประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียล ไลน์กลุ่ม เพจสกลระดับอำเภอ Suksamran และ YouTube จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ ผ่านข้อมูลบุคลากร และจัดทำสมุดคุมวันลา ลาของบุคลากร และแบบฟอร์มการลาทุกประเภทในแต่ละปีงบประมาณ จำนวน1เล่ม การพัฒนาของบุคลากร การเดินทางไปราชการ ได้จัดทำทะเบียนคุมขออนุญาตเดินทางไปราชการ ปฏิบัติงานของบุคลากร ได้จัดทำสมุดลงเวลาปฏิบัติงาน เป็นคณะทำงานโครงการต่างๆ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอ Suksamran ร่วมดำเนินการตามหนังสือแจ้งเวียน และร่วมดำเนินการกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 4 คุณภาพของผลงาน มีการศึกษา หาความรู้ และองค์ความรู้ใหม่ในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และงานที่ได้รับมอบหมายอยู่เสมอ ทำงานอย่างเป็นระบบ ปฏิบัติงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ สามารถสืบค้นได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยการนำเทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นำวัสดุที่เหลือใช้หรือใช้แล้ว กลับมาใช้ซ้ำ เช่น การนำกระดาษหน้าสองมาจัดทำสมุดทำมือ นำซองใส่กระดาษ A4 มาทำกระเป๋าสำหรับใส่เอกสาร ลดการใช้ซองจดหมาย ตัวชี้วัดที่ 5 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนา มีข้อมูลผลการปฏิบัติงาน นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ จากหมวดหมู่สรุปผลการปฏิบัติงาน โดยมีข้อเสนอแนะ แนวทางการปรับปรุง เสนอต่อผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจ งานการเงินเบิกจ่ายเงินงบประมาณถูกต้องตามระเบียบ และระยะเวลาที่กำหนด มีผลการเบิกจ่ายเป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดระนองในทุกๆเดือน และได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษา ที่มีการบริหารจัดการเงินงบประมาณตามเป้าหมาย ประจำปีงบประมาณ 2568 และได้ผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาด้วย AI ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลงานเรื่องเล่าเสียงคลื่นที่อยากบอกอะไรบางอย่าง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง
ทุกตัวเลข ความหมาย ความถูกต้องคือหัวใจ จัดการงบประมาณให้โปร่งใส ตรวจสอบได้ไม่หวั่นไหว รายรับรายจ่ายเป็นระบบ สะท้อนภาพการทำงาน ความซื่อสัตย์คือมาตรฐาน นี่คืองานที่เราภูมิใจ นักวิชาการเงินและบัญชีคือพลังที่มั่นคงขององค์กร วิเคราะห์อย่างรอบคอบ บริหารด้วยความซื่อสัตย์ สร้าง